สวัสดีค่ะ วันนี้ในนามของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอวังสมบูรณ์นะคะ วันนี้ทีมงานของพัฒนาชุมชนอำเภอวังสมบูรณ์ค่ะ วันนี้เราได้อยู่กับหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลวังทองค่ะ วันนี้เรามีโอกาสได้มาเยี่ยมชมแปลงผักกะหล่ำนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในพื้นที่ตำบลวังทองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อุบลรัตน์ต้นพนมนะคะ วันนี้ได้พาหัวหน้าและคณะทำงานมาดูเอ่อแปลงผักกะหล่ำปีของหมู่เจ็ดบ้านคลองอึ่งดำนะคะเอ่อสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของเราที่เคยกู้เงินแล้วครั้งหนึ่งเอามาลงทุน แต่ตอนนี้ประสบความสำเร็จค่ะ ไม่ได้กู้อีกแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์สมาชิกกลุ่มสตรีของเรานะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงหลังจากที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอนงพร กุจพันธ์ค่ะ เป็นสมาชิกของสตรีค่ะ
พัฒนา
ได้กู้เงินมาปลูกกะหล่ำค่ะ แต่ตอนนี้ใช้หนี้หมดแล้ว
อืมนอกจากกะหล่ำนี่เราทำปลูกอย่างอื่นบ้างไหมคะ
ปลูกถั่วค่ะปลูกผักกาดขี้หนีค่ะ
มีถั่วฝักยาว
ผักกาด
อะไรนะคะ
ผักกาดไอ้
อ๋อ
ประกาศเขียว
ดองอะค่ะ ผักกาดเขียว
อ๋อตอนนี้เก็บได้หรือยังหรือว่าเพิ่งลงเนาะ
ยังยังยังค่ะยังไม่ได้แยกเลยค่ะกำลังปลูกค่ะ
โอเคมีความรู้สึกยังไงคะหลังจากที่เราได้รับงบประมาณเนาะจากตรงนี้เข้ามาสนับสนุน
มีทุน
มีทุนใช่ไหมคะ
มีทุนทำ
ทำให้เรามีทุน่
ใช ค่ะ พอมีทุนทำปุ๊บ เราก็ประสบความสำเร็จแล้ว
นั่นไง <laughs>
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อนาคต หนักหนาสาหัสเท่าไร ก็ไม่เห็นกลัว ยังคงก้าวไป ความฝันที่มี แม้จะไกล จะไปให้ถึงสักวัน จะก้าวไปมองวันที่สวยงามอย่างภูมิใจ ด้วยสองมือหนึ่งใจจะไล่ตามความฝัน และไม่ยอมแพ้แม้หมดหนทางด้วยเรี่ยวแรงที่มี